ย
บัวลอยแล้วหนูปั้นหรือว่าหนูทำอะไรอะน่ะหืม
<laughs>
ทำไมปั้นมันไม่กลมๆเลยอะครับ
หนูอยากปั้นที่มันแบบ เป็นแบบ
อันนี้ถาดนี้ของน้องนิวตันอันนี้ถาดนี้ของแม่
แม่คะหนูอยากจะปั้นงูเยอะๆไง
<laughs> ปั้นงูใช่ไหมเอาน้องนิวตันก็ปั้นงูสิงูมันยาวๆไม่ใช่หรอครับ
หนูก็จะทำ ให้งูทับกันไง
งูทับกันมันก็เลยดูเละๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อจริงๆแล้วมันคืองูใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
งูมันแบบงูแบบเล่นกายกรรมทับกันอะ
อันเนี้ยเราเอาสีเขียวมาจากอะไรลูกมาจากใบอะไรครับ
ใบเตย
ใบเตยแล้วอันนี้สีน้ำเงินมาจากดอกอะไรครับ ดอกอันอะไร
ดอกอัญชัน
เออดอกอัญชัน แล้วไหนงูของหนูล่ะแม่ไม่เห็นเลยเนี่ย
เนี่ยกำลังทับกันอยู่
<laughs> เอาไม่ให้มันทับกันได้ไหมเอาเป็นงูตัวเดี่ยวๆได้ไหมครับ
ไม่ได้หนูอยากให้งูทับ
ทำไมอ่ะลูก
หนูอยากจะเป็นกองทัพงู หนูอยากจะให้บัวลอยกลายเป็นกองทัพงู
เละๆอย่างเงี้ยนะใช่ไหมลูก
ใช่ กองทัพงู
อ๋อประกอบไปด้วยงูหลายๆตัวทับกันอยู่ใช่ไหม
กองทัพ ใช่ มันนอนทับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันนะครับ
โอเคครับ